ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บทที่ สี่ร้อยสามสิบห้า อสูสตาเขตแรก สอง ภายในยานอวกาศบลูรีฟชิลเลอร์ผู้บังคับบัญชาของภูมิภาคดาวหมอกขาวกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้อวกาศขนาดใหญ่แสนสบาย ชิมไวน์ล้ำค่าที่ผลิตโดยการ์เด้นสตาร์ระดับ high-end ชิลเลอร์อารมณ์ดี หนึ่งคือในที่สุดกลุ่มดาวโจรม่านแดงที่เป็นมะเร็งในเขตดาวทั้งสี่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็ถูกจับกุมและลงโทษในที่สุด ซึ่งเป็นข้อกังวลของกรมบังคับใช้กฎหมาย อย่างที่สองคือเขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อออกเดินทางครั้งนี้ และการผ่าตัดก็มาถึงบทสรุปที่ประสบความสำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้นฟา ผู้บังคับใช้กฎหมายของภูมิภาคย่อยของดาวพฤหัสบดียังยินดีที่จะริเริ่มที่จะให้เครดิตหนึ่งในสามแก่พวกเขา เงื่อนไขเดียวคือพวกเขาต้องพาคนสองคนจากแผนกบังคับใช้กฎหมายและแผนกทรัพยากรกลับไปร่วมมือเพื่อทำบันทึกการดำเนินการ นี่เป็นเงื่อนไขหรือไม่ ฟาเป็นสาวประเภทสองเหรอ ฉันจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาจะชักมีดและต่อสู้กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของ Black Tower Star Region เพื่อเรียกร้องเครดิต ชิลเลอร์จิบไวน์รสเลิศและรีบทิ้งประเด็นนี้ไว้ข้างหลังเขา ช่างเถอะมันคงไม่ดีถ้าจะไม่ให้เครดิตอะไรเลย ทำไมคุณถึงต้องใส่ใจมากขนาดนี้ อัญญประกาศคู่ ชิลเลอร์เป็นคนที่เป็นกันเองและเข้ากับคนง่ายมาโดยตลอด ในเวลานี้มีคนจากกรมบังคับใช้กฎหมายวิ่งเข้ามาและรายงานอย่างรวดเร็ว ท่านหลอดด้านข้างของดาวเคราะห์ยามูบอกว่าวิดีโอของขั้นตอนการปฏิบัติงานจะถูกส่งมาให้เราในอีกสักครู่ ไม่ใช่วิดีโอเดียว เลขที่ ฟาทำบ้าอะไร ชิลเลอร์ขมวดคิ้วเล็กน้อย ในการปฏิบัติการปิดล้อมครั้งนี้ สมาชิกกลุ่มดาวโจรนักเรียนแดงทั้งหมดถูกประหารชีวิต ผลลัพธ์นี้บอกโดยฟาแต่เขาไม่เห็นด้วยตาของเขาเอง ดังนั้นในฐานะหนึ่งในผู้เข้าร่วมปฏิบัติการจำเป็นต้องตรวจสอบวิดีโอขั้นตอนการปฏิบัติงาน แต่ตอนนี้พื้นที่ดาวยามูกล่าวว่าวิดีโอจะใช้เวลาสักครู่ในการส่ง นี่เป็นเรื่องแปลกเล็กน้อย แต่ชินเลอร์ สิบสี่ ประสบปัญหานี้อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ล้มเลิกไป ลืมมันไปซะเถอะ เขาเป็นคนปิดคดีของปฏิบัติการนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเขาจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย ชิลเลอร์นั่งลงบนเก้าอี้อย่างสบายใจอีกครั้ง คนที่อยู่ข้างๆเขายังคงรายงานต่อไป นายท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับกลางชื่อเจ้าหลินมาขอพบท่านโดยบอกว่ามีเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องรายงาน อ้าวแล้วคนอื่นล่ะ ในฐานะพยานฉันถูกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของฟาจับตัวไปเพื่อบันทึก และตอนนี้ฉันไม่สามารถติดต่อได้ งั้นก็รอจนกว่าเขาจะกลับมา คุณจีซิมมิ่ง เชิญคุณไปงานเลี้ยงวันเกิดของลูกสาวด้วย เมื่อไร คืนพรุ่งนี้ นี่มันเรื่องใหญ่ สั่งบลูรีฟเร่งความเร็ว ใช่ บวกบวกบวก จะใช้เวลา สองสาม วันในการทำความสะอาดสนามรบ คุณกลับไปดาวบ้านเกิดของคุณก่อนก็ได้ เมื่อคุณเกือบจะพร้อมเพียงใช้สิ่งนี้เพื่อติดต่อฉัน ฟามอบอุปกรณ์สื่อสารให้ลูเชงซึ่งมีรูปร่างค่อนข้างคล้ายกับหนู มันดูล้ำสมัยกว่าที่แลนเชนมอบให้เขาในครั้งก่อนมาก โดยครอบคลุมพื้นที่สูงสุด ห้าร้อย ปีแสง ความเร็วในการส่งสัญญาณเร็วมากและสัญญาณเกือบจะตรงกันภายใน ห้าร้อย ปีแสง ไม่เหมือนกับที่แลนเชนมอบให้เขา อีกฝ่ายต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้รับข้อความ โชคดีที่แลนเชนยังบอกว่าเขาจะแชทกับเขาเมื่อเขาว่าง เราจะพูดเรื่องนี้กันได้อย่างไร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดลินลี่จะเย็นชาเมื่อหลานเฉินมาหา เหมือนกับการบุกของกลุ่มโจรดารานักเรียนแดงในครั้งนี้ ลูเชงบ่นกับแลนเชนอย่างลับๆในใจจากนั้นก็ขอบคุณฟาแล้วหันกลับไปที่อซูสตาฟายืนอยู่ที่คอหงที่สวยงามของนกสีขาวยักษ์ เฝ้าดูร่างที่หายไปของลูเชง จนกระทั่งเขาหายไปจากสายตาผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามาใกล้เขาฟาสั่งเสียงเบา เปิดระบบตรวจสอบทั้งหมดของยานอวกาศ จับตาดูดาวสีฟ้า เอ สองแปดสี่หกสอง สังเกตที่อยู่ของลูเชงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอย่าให้เขาคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว นอกจากนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ดาวหมอกขาวโปรดแจ้งให้ฉันทราบทันที ใช่ ลูเชง ผ่านชั้นบรรยากาศ เมื่อผ่านชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ฉันได้พบกับเครื่องบินโดยสารลำใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสาร เขาใช้พลังจิตซ่อนตัวและเข้าใกล้เครื่องบิน รักษาความเร็วในการบินให้ใกล้เคียงกับความเร็วของเครื่องบิน ยืนพิงหน้าต่างนอกเครื่องบินฉันเห็นหญิงสาวสวยวัยยี่สิบในเสื้อเชิ้ตสีขาวกำลังพลิกดูนิตยสารแฟชั่น ตอนนี้ลูเชงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเป็นซูเปอร์แมนเป็นอย่างไร หลังจากบินวนรอบเครื่องบินสองครั้ง หลู่เซิงรู้สึกว่าไม่น่าสนใจดังนั้นเขาจึงลงมาต่อเขาแผ่พลังจิตออกไปครอบคลุมอซูสตาทั้งหมด อซูสตาโดยรวมยังคงอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสงบและเงียบสงบ ภัยพิบัติที่เกิดจากช่วงเวลาที่เลวร้ายก่อนหน้านี้ได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็วภายใต้นโยบายการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติในประเทศต่างๆ การบุกรุกของเงาชั่วร้ายทำให้เกิดความสูญเสียหลายแสนล้านและการบาดเจ็บล้มตายนับหมื่นแก่อาณาจักรมังกร แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้รูปแบบศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรมังกรทั้งหมดหรือทั้งโลกสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ความกระตือรือร้นของผู้คนในอซูสตา ในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เกือบจะไล่ทันกับศิลปะการต่อสู้ในยุคแรกๆเป็นที่คาดการได้ว่าในช่วงเวลาต่อไปอซูสตาจะนำผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว บอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดี ภาระบนบ่าของลูเชงยังคงหนักหนาและเขาไม่ลืมว่าเขายังคงแบกรับความรับผิดชอบในการค้นหาดาวเคราะห์ชีวิตใหม่สำหรับทุกคนบนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ไว้เจอกันทีหลังฟา แล้วถามเขาว่าซื้อดาวที่มีชีวิตราคาเท่าไหร่ลูเชงคิดกับตัวเอง นอกจากนี้ศักดิ์ศรีของเทพทหารของอาณาจักรมังกรยังถึงจุดสูงสุดในหมู่ผู้คนของอสูสตาทั้งหมดผู้คนนับไม่ถ้วนมองว่าเขาเป็น เทพเจ้าในเมืองที่เขาบทขยี้เงาชั่วร้ายจนตายจัตุรัสวัฒนธรรมและพิพิธภัณฑ์ที่เป็นของเทพเจ้าแห่งกองทัพก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างเช่นกันในเวลานี้หลู่เซิงกำลังยอมรับความเชื่อในตัวเขาจากผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่สวดพระนามของเทพเจ้าแห่งทหารตลอดเวลา ความเชื่อนี้ทำให้พลังแห่งสวรรค์และโลกบนดาวสีน้ำเงินเป็นมิตรกับเขาอย่างยิ่ง ด้วยพลังแบบเดียวกันนี้ลูเชงสามารถออกแรงสามหรือห้าจุดบนดาวสีน้ำเงินได้น่าเสียดายขีดจำกัดบนของอสูสตาต่ำเกินไปหากความเชื่อนี้สามารถแพร่กระจายไปในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว มันจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างมากเมื่อเทียบกับร่างกายการต่อสู้ในปัจจุบันของฉันยังคงมีช่องว่างระหว่างร่างกายการต่อสู้ในปัจจุบันของฉันกับโรงไฟฟ้าระดับสิบเอ็ดที่แท้จริง ซึ่งเกือบจะเทียบเท่ากับระดับกึ่งสิบเอ็ดพลังวิญญาณมาถึงระดับที่สิบเอ็ดแล้วความเชี่ยวชาญของกฎนั้นแข็งแกร่งกว่าระดับที่สิบเอ็ดทั่วไปอย่างน้อยก็ดีกว่าผู้บังคับใช้ฟ้าเมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้ว ประสิทธิภาพการต่อสู้ของลูเชงถือได้ว่าอยู่ในระดับที่สิบเอ็ดอย่างมั่นคงและขอบเขตศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาอยู่เพียงระดับที่เก้าเท่านั้น เหลือเชื่อแต่เมื่อพิจารณาว่าหลู่เซิงมีเต๋าระดับที่สิบห้าอยู่บนบ่าของเขาเป็นเรื่องธรรมดาที่เขามีพลังต่อสู้เช่นนี้และในช่วงเวลาสั้นๆขีดจำกัดบนของฉันอาจติดอยู่ที่ระดับสิบเอ็ดก่อนที่จะดูดซับและหลอมรวมดาว ของแวงฮีและดวนยี่เฟงอย่างสมบูรณ์เต๋าหลังจากระดับที่สิบเอ็ดจะไม่เปิดให้ลูเชงอีกต่อไปดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่ลูเชงจะปรับปรุงได้คือการเพิ่มจำนวนเซลล์อมตะต่อไป จากนั้นก้าวเลื่อนไปที่สิบ สิบเลื่อนไปที่สิบเอ็ดยังมีศิลปะการต่อสู้เต๋าระดับสิบห้าอีกสามตัวที่ฉันอนุมานได้จากเซียนหมากรุกหลุนเต๋าและฉันต้องนำไปใช้ทีละตัวโดยเร็วที่สุด ลูเชงได้วางแผนที่จะเข้าสู่พื้นที่แห่งความฝันในช่วงสองวันที่ผ่านมาเพื่อค้นหาศิลปะการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับลมไม้น้ำและดินหาแบบสำเร็จรูปเลเวลสิบห้าดีที่สุดถ้าหาไม่ได้ให้ปูรองพื้นก่อนแล้วค่อยดันขึ้นเอง ระดับที่เก้าระดับที่สิบและระดับที่สิบเอ็ดนั้นค่อนข้างคล้ายกับศิลปะการต่อสู้ระดับก่อนหน้าแต่มีความแตกต่างกันในเนื้อแท้หลังจากการต่อสู้กับผู้บังคับใช้กฎหมายฟาลูเชงได้เรียนรู้มากมาย หากเปรียบเทียบผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้กับปืนก่อนศิลปะการต่อสู้ระดับเก้ากระสุนของปืนนี้คือพลังงานของร่างกายและความแข็งแกร่งของร่างกาย ศิลปะการต่อสู้คือลำกล้องของปืนหลังจากระดับที่เก้ากระสุนจะกลายเป็นพลังแห่งสวรรค์และโลกนั่นคือพลังงานจักรวาลตามธรรมชาติสิ่งที่กำหนดลำกล้องของปืนก็กลายเป็นกฎเช่นกันหลักการคล้ายกัน แต่ได้รับการอัปเกรดหลายครั้งจากภายในสู่ภายนอกนี่คือสถานการณ์ของลูเชงในตอนนี้ลำกล้องปืนของเขาสุดยอดมากและกระสุนก็ยังเป็นกระสุนเหมือนเดิมแต่ปริมาณดินปืนก็เพียงพอแล้ว และอานุภาพของการยิงก็ยังทรงพลังมากดังนั้นเขาจึงสามารถต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับนักรบระดับสิบเอ็ดได้ในสายตาของคนอย่างฟา มันกลายเป็นการแสดงให้เห็นถึงร่างกายที่มีชีวิตที่ไม่ธรรมดา หลังจากฟังพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้มาเป็นเวลานานฉันไม่รู้ว่าร่างกายสูงสุดแห่งดวงดาวของฉันสามารถจัดอยู่ในร่างกายที่มีชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้ในระดับใดและมีบางคำที่ฟาได้กล่าวไว้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ค่าพลังการต่อสู้บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและพลังการต่อสู้ที่ทำลายขีดจำกัดเพียงครั้งเดียวอันแรกนั้นง่ายต่อการเข้าใจแต่อันหลังทำให้ลูเชงสนใจมากทีเดียวทำไมฟา ถึงคิดว่าเขามีพลังการต่อสู้ที่ไร้ขีดจำกัด อะไรคือมาตรฐานสำหรับระดับกำลังรบที่ไร้ขีดจำกัดเนื่องจากมีการทะลุขีดจำกัดหนึ่งครั้งจะมีการทะลุขีดจำกัดอีกครั้ง สามครั้งสี่ครั้งกลับไปดูที่ Dream Space มีข้อมูลเหมือนกันไหมก่อนที่เขาจะรู้ตัวลูเชงก็ได้กลับไปที่บ้านของเขาในเขตหัวฟูเมืองไบเฮแล้วเฉียวเฉียวลงมาที่ประตูบ้านของเขาอย่างแผ่วเบาเผยให้เห็นร่างของเขาลูเชงไม่ได้รีบเข้าไป แต่สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นคนทำความสะอาดที่อยู่ไม่ไกลซึ่งกำลังเก็บกวาดขยะบนถนนรถแล่นเครื่องทำความสะอาดนี้มีอายุประมาณห้าสิบปีและดูธรรมดาแต่ข้างใน แต่เขาเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ระดับแปดที่ไม่ธรรมดา จิตวิญญาณของลูเชงแพร่กระจายไปยังทั้งชุมชนและจากนั้นเขาก็พบว่ามีปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้อย่างน้อยสี่สิบคนและปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้มากกว่ายี่สิบคนในชุมชนทั้งหมดมีแม้แต่นักบุญนักสู้ระดับเก้าสองคน สำหรับตัวตนของคนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้อยู่อาศัยแต่เป็นทรัพย์สินของชุมชนรปภคนทำความสะอาด คนดีนี่ไม่ใช่ชุมชนแรกของอซูสตาเหรออัศเจรีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของลองกูโอได้จัดเตรียมให้เข้ามาเป็นพิเศษหรือไม่ลูเชงส่ายหัวแต่ไม่ได้สนใจมากนักเขาเดินไปที่ลานบ้านของเขาเองบังเอิญว่าศาสตราจารย์ชราข้างบ้านกำลังรดน้ำดอกไม้ในสวน เมื่อเห็นลูเชงดวงตาของศาสตราจารย์ชราก็สว่างขึ้นและเขาก็หยุดทักทายเขาเฮอูเคอซิงกลับมาแล้ว ศาสตราจารย์ซุนมีสุขภาพแข็งแรงลูเชงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและทักทายอาจารย์เก่า และมันก็อยู่ไม่ไกลจากเขาคนทำความสะอาดซึ่งกำลังกวาดถนนอยู่ก่อนหน้านี้กำลังยืนอยู่ที่นั่นด้วยความตื่นเต้นมือของเขาที่ถือไม้กวาดสั่นเล็กน้อยเขากระซิบพึมพำกับตัวเอง เทพทหารท่านกลับมาแล้วไม่เสียเปล่าที่ชายชราทำงานหนักที่นี่เป็นเวลากว่าครึ่งเดือนในฐานะคนทำความสะอาด เรียกได้ว่าเห็นเทพแห่งสงครามด้วยตาตัวเอง บทที่ สี่ร้อยสามสิบหก ไม่มีการประลองอีกต่อไป ฉันคือซูเปอร์ไซย่าเจ้าชายแห่งดาวเบจิต้า เมื่อลูเชงเปิดประตูลูดาไห่ เจิ้งยูเฟนและลูคิงเย่กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่รอบโต๊ะอาหาร ฉันกลับมาแล้ว ลูเชงทักทายเขาด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเขาเคยกลับจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน พวกเขาทั้งสามคนถือชามและตะเกียบไว้ในมือ และเฝ้าดูเขาเข้ามาด้วยความงุนงง จนกระทั่งพวกเขาดึงเก้าอี้ข้างโต๊ะอาหารออกมาแล้วนั่งลง ทันใดนั้นเขาก็กลับมามีสติสัมปชัญญะ ฉันจะทำอาหารอีกสองจาน เจิ้งหยูเฟินยืนขึ้นทันทีและกำลังจะเข้าไปในครัว แต่หลู่เซิงคว้าตัวเขาและผลักเขากลับไปที่ที่นั่ง เอาละแม่สองจานนี้พอแล้ว งั้นฉันจะเอาชามกับตะเกียบมาให้ ไม่ฉันจะทำเอง ด้วยการเคลื่อนไหวแบบสบายๆ โดยลูเชงชามและตะเกียบคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เขาจับตะเกียบด้วยท่าทางเป็นธรรมชาติ หยิบเนื้อสองสามชิ้นยัดเข้าปาก หลูชิงเหอที่อยู่ข้างๆเขามองเห็นดวงตาของเขาตรงเล็กน้อย กลืนน้ำลายเต็มปากด้วยความยากลำบากและบ่นพึมพำ สิ่งนี้ไม่ควรถือเป็นศิลปะการต่อสู้ ควรถือเป็นเวทมนต์ ลูดาไห่และเจิ้งยูเฟนก็มีการแสดงออกที่ซับซ้อนเช่นกัน ลิตเติ้ลเซน ลูดาไห่พิจารณาน้ำเสียงของเขาอยู่ครู่หนึ่งและถามลูเชง อย่างจริงจัง บอกความจริงกับพ่อแม่ของคุณเทพเจ้าแห่งกองทัพที่ถูกกล่าวถึงในทีวีก่อนหน้านี้ นั่นคือคุณหรือไม่ สายตาทั้งสามคู่ในครอบครัวจับจ้องไปที่ลูเชงในที่สุดช่วงเวลานี้ก็มาถึงลูเชงแอบพูดในใจว่าเขาไม่สามารถหลบหนีได้ คิดอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าและพูดว่า ใช่ ฟอทีละคน มีเสียงหอบดังขึ้นจากโต๊ะอาหารลูดาไห่และเจิ้งยูเฟนไม่รู้ว่าพวกเขามีสีหน้าอย่างไร เธอมองเขาราวกับว่าเธอรู้จักเขาเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูคิงเง่ดูงุนงง ปากของเขาเปิดกว้างไม่สามารถพูดอะไรได้หลู่เซิงวางชามและตะเกียบลงมองทั้งสามคนด้วยใบหน้าที่จริงจัง และพูดว่า ตอนนี้เรื่องต่างๆได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันไม่สามารถปิดบังบางสิ่งจากคุณ อารมณ์ของหลู่ไห่ไห่และพวกเขาทั้งสามคนรู้สึกตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดโดยหลู่เซิง จริงๆแล้ว ฉันคือซูเปอร์ไซย่าเจ้าชายแห่งดาวเบจิต้า ตอนที่ฉันอายุได้สามขวบบ้านเกิดของฉันประสบภัยพิบัติและถูกรุกรานจากศัตรูต่างชาติ เพื่อที่จะลี้ภัยฉันมาถึงโลกนี้โดยเครื่องบินเลือกคุณมาเป็นครอบครัวของฉัน ตอนนี้พรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ของฉันได้ตื่นขึ้นเต็มที่แล้ว และฉันกำลังจะกลับไปยังดาวบ้านเกิดของฉันเพื่อสร้างแพลเน็ตเวทเทขึ้นใหม่และกอบกู้เกียรติยศที่เป็นของซุปเปอร์ไซยัน แต่การสร้างยานอวกาศยังต้องใช้เงินเล็กน้อย ถ้าพวกคุณแต่ละคนโอนเงินมาให้ฉันคนละ ห้าพัน หยวน ฉันจะทำให้เธอเป็นกัปตันของดาวดวงนี้เมื่อฉันแก้แค้นสำเร็จ หลังจากที่ลูเชงพูดจบ ก็มีใบหน้าที่สับสนอีกสามคนบนโต๊ะอาหารเย็น ฉันล้อเล่นกับคุณ ลูเชงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ใช้ตะเกียบเคาะโต๊ะเบาๆ แล้วพูดว่า พ่อครับ แม่ผมเป็นเทพแห่งกองทัพจะสำคัญไหม ฉันยังเป็นลูกชายของคุณและตอนนี้ฉันไม่ได้นั่งอยู่หน้าคุณ อัญญประกาศคู่ การแสดงออกของลูดาไห่และเจิ้งยูเฟนค่อยๆเปลี่ยนจากงุนงงเป็นซับซ้อนจากนั้นพวกเขาก็มองไปทางอื่น เซียวเซิงพูดถูก หลูต้าไห่พยักหน้าและพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามหรือไม่ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่มาจากตระกูลหลูเก่าของเรา หรือเป็นลูกชายของหลูต้าไห่ของฉัน ขณะที่เขากำลังพูดจู่ๆเขาก็รู้สึกตื่นเต้นใบหน้าที่แดงคล้ำของเขาแดงเล็กน้อย และเขาพูดอย่างอารมณ์ดีว่า ที่รักช่วยฉันเอาไวน์ออกมาเร็วๆหน่อยวันนี้ฉันอยากดื่มอะไรดีๆสักแก้ว เจิ้งยูเฟนลุกขึ้นไปหยิบไวน์ให้ลูดาไห่ในขณะที่ลูคิงเย่น้องสาวของเธอกำลังจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนนี้ โอ้พระเจ้า ลูคิงเย่ขยับเข้าไปใกล้ลูเชง โดยหวังว่าเขาจะเอาแว่นขยายมาจ่อที่ใบหน้าของเขาแล้วมองดู มันไม่น่าเชื่อ พี่ชาย คุณเป็นพี่ชายของฉันจริงๆเหรอ พี่ชายของฉันกลายเป็นเทพทหาร นักสู้อันดับหนึ่งของโลก ตัวละครที่มีพลังมากกว่านักสู้ระดับเก้าลูเชงผลักหัวของลูคิงเย่ออกจากใบหน้าของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ จากนั้นก็ไปรินไวน์ให้ลูดาหายพ่อของเขาเป็นเวลานานแล้วที่เขาทานอาหารดีๆกับครอบครัว เพิ่งใช้โอกาสนี้ดื่มกับลูดาหายมื้อนี้กินตั้งแต่เที่ยงถึงเย็น สมาชิกในครอบครัวลูทุกคนดื่มแม้แต่ลูคิงเย่ก็ไม่มีข้อยกเว้นลูเชงดื่มมากที่สุด ตามด้วยลูคิงเย่ จากนั้นลูดาหายและเจิ้งยูเฟนแม่ของเขาดื่มเพียงถ้วยเดียว ในท้ายที่สุดมีเพียงลู่ไห่ไห่เท่านั้นที่เมา เจิ้งหยูเฟินแม่ของเขาช่วยให้กลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน เขาเอาแต่พูดซ้ำไปซ้ำมาเมื่อเขาเมา ลูกชายของฉันคือเทพเจ้าแห่งสงคราม ลูกชายของฉันคือปราชญ์แห่งศิลปะการต่อสู้ ภรรยาหลุมฝังศพของบรรพบุรุษตระกูลหลูเก่าของเรากำลังถูกไฟไหม้ โกรธ เมื่อลูคิงเง่ดื่มมากเกินไปเขาก็รีบตรงไปที่ห้องฝึกศิลปะการต่อสู้ใต้ดินโดยบอกว่าเขาจะฝึกฝนทั้งคืนในคืนนี้และมุ่งมั่นที่จะเป็นปรมาจารย์ในสามปีกลายเป็นปรมาจารย์ในห้าปีและกลายเป็น จอมยุทธในรอบสิบปีลูเชงไม่พูดอะไรและปล่อยเธอไประบายเหงื่อและกลิ่นแอลกอฮอล์ได้ดีอีกด้วยลูเชงเดินขึ้นไปชั้นบนอย่างช้าๆและผลักประตูห้องของเขาให้เปิดออกอยู่ๆใจก็หวั่นไหวไม่เข้าแต่หายไปในพริบตาเมื่อลู เชงปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็อยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้ไม่ใหญ่นักมีทั้งหมดเพียงแปดสิบหรือเก้าสิบตารางเมตรเท่านั้น มีสามห้องนอนและหนึ่งห้องนั่งเล่นแต่ละห้องมีขนาดเล็กพอๆกับเล้านกพิราบและมีห้องน้ำเพียงห้องเดียวซึ่งมักจะต้องรีบเร่งหลูเซิงอยู่ที่นี่เป็นเวลาสิบแปดปีข้าวของเครื่องใช้ในบ้านถูกถอดออกเกือบทั้งหมด ดูว่างเปล่าและยังมีฝุ่นบางๆติดอยู่ตามพื้นลูเชงเปิดห้องและเห็นโปสเตอร์ของนักสู้ดาราหลายคนบนผนังหันหน้าเข้าหาเขาเขาเดินเข้าไปนั่งสุ่มในตำแหน่งกลางห้องที่เขานั่งไขว่ห้างนับครั้งไม่ถ้วน แสงจันทร์ที่สว่างไสวนอกหน้าต่างส่องมาที่เขาด้วยความงุนงงดูเหมือนหลู่เซิงได้ย้อนกลับไปสมัยที่เขาซ่อนตัวอยู่ในห้องอย่างเงียบๆทุกวันฝึกฝนทักษะการใช้ร่างกายแบบโซ่ตรวนและเหงื่อออกมาก ตอนนั้นผมมีความสุขมากชีวิตที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์คุณต้องคิดถึงค่าเลือดหนึ่งค่าในใจทุกวันตราบใดที่ค่าเลือดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คุณจะได้รับความสุขและแรงบันดาลใจตลอดทั้งวันอะไรตอนนี้หลู่เซิงไม่รู้ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้งานมานานออกจากกระเป๋าและคลิกที่ซอฟต์แวร์แชทยังคงมี เก้าเก้าเก้า บวกข้อความที่ยังไม่ได้อ่านลูเชงดูรายชื่อติดต่อของเขาทีละคน และพบว่าเพื่อนหลายคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีดูเหมือนจะไม่รู้ว่าจะติดต่อพวกเขาอย่างไรในตอนนี้เขาหันไปหาหลินเจ๋อคิดอยู่ในใจ ในช่วงเวลานี้เราควรจัดการมันดึงส่วนหนึ่งของมรดกศิลปะการต่อสู้และส่งมอบให้กับกรมทหารและรัฐบาลลองกูโอเพื่อเผยแพร่ต่อประชาชนทั้งหมด ในฐานะบรรพบุรุษการต่อสู้เขาควรปฏิบัติตามความรับผิดชอบบางอย่างในฐานะบรรพบุรุษการต่อสู้เมื่อหันไปหาผู้ติดต่อเหอหลิงซูและคิดว่ามีใบสั่งยาและยามากมายในพื้นที่แห่งความฝัน เช่นเดียวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆบางอย่างควรนำออกไปแม้ว่าดาวสีน้ำเงินจะเป็นดาวเคราะห์ในบ้านของเขาแต่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่บนดาวสีน้ำเงินตลอดชีวิตเหนือสิ่งอื่นใด แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆอซูสตาก็ยังสามารถมีความสามารถในการป้องกันตนเองในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลไม่ใช่ว่าเมื่อศัตรูตัวฉกาจเช่นโหลดเลวมาก็ไม่มีพลังต้านทานลูเชง ได้เห็นชาวพื้นเมืองที่เป็นทาสของดาวเคราะห์ที่มีอารยธรรมระดับต่ำบนยานอวกาศทุกลำของกลุ่ม Red Pupil Star Thief เช่นเดียวกับหมูและแกะพวกเขาถูกเลี้ยงในท้องเรือของยานอวกาศ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าโจรกลุ่มดาวฉีถงพระเจ้าก็รู้ว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไร หลู่เซิงไม่ต้องการเห็นเพื่อนร่วมชาติของเขาบนดาวบ้านเกิดของเขามีวันนี้ลูเชงนั่งอยู่ในห้องเป็นเวลานาน นั่งตั้งแต่แสงจันทร์จนรุ่งสางเขายังคิดมากเกี่ยวกับอนาคตของอซูสตายังได้เจอผู้คนอีกมากมายหลังจากพลังจิตระดับที่สิบเอ็ดเพียงพอที่จะครอบคลุมโลกทั้งใบแล้วหลู่เซิงต้องการพบใครบางคนในความทรงจำของเขา เกือบจะเป็นเพียงสิ่งที่คิดเมื่อแสงอาทิตย์แรกตกกระทบกับลูเชงในยามเช้าลูเชงเงยหน้าขึ้นเหล่ตาและมองไปที่ท้องฟ้านอกหน้าต่างจู่ๆก็หัวเราะเยาะตัวเองจริงๆแค่ไปเที่ยวเขตดาวพฤหัสบดีไปไปมามา สักสองสามเดือนทำไมดูเหมือนเจ้าจะทิ้งดวงดาวแม่ของเจ้าไปพเนจรไปในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของจักรวาล ลูเชงส่ายหัวและยืนขึ้นจากพื้นก่อนนั่งลงพื้นเป็นอย่างไร เวลาลุกขึ้นยืนเป็นอย่างไร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของฝุ่นแม้แต่น้อยลูเชงเดินออกจากห้องมองห้องเป็นครั้งสุดท้ายและปิดประตูอย่างเงียบๆคนทั้งหมดสลายไปในบ้านเหมือนฟองสบู่ ในเวลาเดียวกันร่างของหลู่เซิงก็ปรากฏขึ้นที่หน้าแผงขายอาหารเช้าที่ประตูชุมชนซาลาเปาไส้ใหญ่สิบลูกแป้งทอดกรอบสองชิ้นและนมถั่วเหลืองหนึ่งถ้วย ลูเชงทักทายเจ้าของร้านก่อนหน้านี้จากนั้นฉันก็พบที่สุ่มหน้าแผงลอย และนั่งลงหลังจากเสิร์ฟซาลาเปาแป้งทอดและนมถั่วเหลืองลูเชงเคยทานอาหารเช้าที่นี่ทุกวันโนโน่คนที่ไปไปมามาช่วงนี้คือคนตื่นเช้าไปเรียนไปทำงานลุงลุงป้าป้าที่ออกไปซื้อผักเดินเล่น ร้านค้าในช่วงแรกค่อนข้างมีชีวิตชีวาลูเชงทำทุกสิ่งที่เขาสั่งอย่างรวดเร็วเขาเช็ดปากแล้วเดินไปหาเจ้านายที่วุ่นวายแล้วถามว่าเท่าไหร่ ยี่สิบเจ้านายยุ่งมากจนไม่ได้สนใจที่จะดูลูเชง มากกว่านี้หลู่เซิงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินจากนั้นค่อยๆเดินออกไปไกลๆทันทีที่เขาจากไปป้าคนหนึ่งที่กำลังรอซื้อซาลาเปาที่แผงอาหารเช้าชี้ไปทางด้านหลังของเขาและพูดอย่างสับสนว่า ทำไมชายหนุ่มคนนี้ถึงดูคุ้นๆดูเหมือนว่าจะเป็นลูกชายของตระกูลหลูเก่าหลูผู้เฒ่าคนไหน ให้ตายเถอะคุณไม่รู้จักตระกูลลูเก่าด้วยซ้ำลูกชายคนนั้นที่กลายเป็นแชมป์ศิลปะการต่อสู้ เสียงดังกล่าวดังขึ้นพร้อมกับความร้อนสีขาวจากแผงขายอาหารเช้าและจากนั้นก็สลายไปอย่างรวดเร็วลู่เซิงมาแล้วราวกับว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วสามวันต่อมาที่ประตูสำนักกิจการพลเรือนไปเหอหลูเซิงและตงชิงเซี่ยกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งข้างถนนเช่นเดียวกับชายหญิงทุกคู่ที่เพิ่งจดทะเบียนสมรสเสร็จต่างมองดูสมุดปกแดงในมือด้วยความปิติยินดีวันนี้ถูกกำหนดให้เป็นวันที่ควรค่าแก่การจดจำลู เชงเขย่าทะเบียนสมรสในมือของเขาและพูดกับดงควิงเก้ด้วยรอยยิ้ม